สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้ เรามาเดินชมสวนของเรานะครับ มาดูความก้าวหน้าของสวนของเราว่าเป็นไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลย ฟักทองก็ยังมี ใบไหม้เป็นบางส่วนนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนมากเลยนะครับ อากาศร้อนมากมาสิบกว่าวันแล้วนะครับ มาดูว่าพร้อมที่จะ ออกช่อออกดอกหรือยังนะครับ มองดูหาเกสรตัวเมียก่อนนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ เห็นว่าใบมันไหม้ ตรงนี้นะครับ ใบมันไหม้เนื่องจากอากาศร้อนมากเลยนะครับสิบวันที่ผ่านมานี่ครับ ไม่เป็นไรครับ ตรงส่วนปลายก็เจริญงอกงามดีนะครับ คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะ ออกดอกให้เรานะครับ พร้อมที่จะผสมเกสรนะครับ ดูต่อเลยนะครับ นี่ครับ พร้อมที่จะออกช่อดอกนะครับ ก็มีใบไหม้เป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากอากาศร้อน จริงๆนะครับ แต่ว่าก็สวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้ก็ไม่มีใบไหม้เพราะว่า ได้รับความชุ่มชื้นอย่างดีนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมของเราครับ สวยงามนะครับ ฟักทองนะครับ ตรงนี้โรงเรือนแรกนะครับ มาชมฟักทองกันก่อนนะครับ โอ้โหเลื้อยเลื้อยจะล้นเก้าอี้ที่นั่งของเราแล้วนะครับ ที่นั่งตรงนี้คือเรานั่งชมวิวนะครับ นี่ครับเก้าอี้ตรงนี้ก็คือ เป็นที่นั่งชมวิวชมสวนบรรยากาศสบายๆเช้านี้นะครับ ที่ สวนหมอเก่ง Channel เห็นไหมครับกำลังจะเลื้อย มาเก้าอี้ที่ผมนั่งแล้ว ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ มันกำลังจะเลื้อยเข้ามาเก้าอี้ประจำตำแหน่งของผมแล้วนะครับ ฟักทองครับ มีคนกำลังจะแย่งเก้าอี้ผมแล้วนะครับ เก้าอี้ประจำตำแหน่งของผม กำลังเลื้อยขึ้นมา นั่งเก้าอี้แทนตำแหน่งผมแล้วครับ โอ้โห ฟักทองของเรานะครับ ชมบรรยากาศจนสุด โรงเรือนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฟักทองของเราก็ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้ก็ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับกำลังเลื้อยออกมานะครับ ส่วน ส่วนบรรยากาศข้างบนนะครับ ก็จะเป็นต้นองุ่นนะครับ กำลังเขียวสดงดงามเลยนะครับ ใบกำลังเขียวสวยงามนะครับ นี่นะครับ ใบองุ่นนะครับบัน สายพันธุ์ Beauty Series กับ Black Opal นะครับสองสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือ องุ่นข้างบนนะครับ ข้างล่างก็เป็น ฟักทองนะครับ ฟักทองนี้ก็คาดว่าอีกไม่นานนะครับ ก็คงจะ ออกดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์เกสรกันนะครับ คาดว่าประมาณอาทิตย์หน้านะครับ กลางๆแถวนี้ก็มีใบไหม้นะครับ ใบไหม้เนื่องจากอากาศร้อนแดดเผาไหม้ร้อนมากนะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ก็พอใจนะครับ การเติบโตนะครับ อันนี้เราใส่ปุ๋ย ขี้วัวครั้งเดียวนะครับ ไม่ผ่านการหมัก ไม่มีการฉีดพ่นฮอร์โมน ไม่ได้เร่งอะไรใดๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาอีกเช่นเคยนะครับเราจะทำการแขวน จัดช่อองุ่นกันนะครับ ก่อนที่ฟักทองมันจะเลื้อยเต็ม เราจะไม่มีพื้นที่ให้ยืนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับช่อองุ่นมัน ย้อยลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ โยง ตรงนี้นะครับ มัดไว้กับเหล็กนะครับ เพราะว่า เราจะจัดทรงให้เป็นทรงก้างปลานะครับ เดี๋ยวเรามัดไว้ตรงนี้ครับ ยึดไว้กับเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็จะให้มันยาวไป อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ของต้นองุ่นนะครับ กำลังจะเลื้อยเต็มโรงเรือนแล้วครับ อีกแค่สี่เมตรเท่านั้นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ต้นฟักทองนะครับ ฟักทองอยู่ข้างล่าง องุ่นอยู่ข้างบนนะครับ นี่ไงครับ พวงองุ่นนะครับ เราเพิ่งได้มาสามพวงนะครับ ก็ชมบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พวงองุ่นของเราก็โอเค ได้มาสามพวงนะครับ สามพวงแรก อดใจรอนิดนึงนะครับ หนึ่งพัน ท่านแรก เดี๋ยวเราจะเอาไปให้นะครับ หนึ่งพัน ท่านแรกที่ติดตามของเรา เดี๋ยวเรา จะให้คนละพวงเลยนะครับ อดใจรอภายในปีนี้แน่นอนนะครับ เสร็จจากพวงองุ่น ก็ฟักทองในโรงเรือนแล้วก็มาเดินดูต้นมะละกอนะครับ นอกโรงเรือนนะครับ ก็มีต้นตายบ้างแห้งบ้างนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนรดน้ำไม่ทันนะครับ แล้วก็ปลูกเสริมด้วยฟักทองนะครับ ฟักทองก็ ไม่มีเพี้ยเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างนอกก็โอเค อันคือต้นมะละกอของเรานะครับ ยังไม่สามารถที่จะแยกเพศได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ออกดอกเลยนะครับ เรายังไม่ทราบว่า ได้เพศไหนนะครับ อันนี้ก็คือมะละกอที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็เติบโตสวยงามนะครับ แพลนไว้ว่า รอคัดเลือกเพศของมะละกอนะครับ อันนี้เรากำลังเตรียมแปลงไว้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปขอมาตรฐาน Organic Farm Thailand นะครับ จาก กรมวิชาการเกษตรนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เราจะเอาเอกสารไปยื่นนะครับ เพื่อ รอรับการประเมินแปลงของเรานะครับ ว่า เราปลูกในระบบอินทรีย์ระบบออร์แกนิกนะครับ ตามมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ทวงมาหลายครั้งแล้วครับ ยังไม่ได้ส่งเอกสารครับ เดี๋ยววันจันทร์เราไปส่งนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นมะละกอนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ หญ้ายังรกอยู่บางส่วนนะครับ ฟักทองก็ติดลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ครับ
อ่าก็มีลูกแล้วนะครับ พอสมควรนะครับ ลูกนี้ครับ ก็คือฟักทองที่เราพรวนดินไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราพรวนดินใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ต้นก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ต้นยังใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาพรวนดินเพิ่มเสริมนิดนึงนะครับ ให้รากเดินดีเพิ่มออกซิเจนในดินนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูลักษณะต้นแล้ว มันน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาใจใส่มันก่อนนิดนึงนะครับ เรามาพรวนดินเพิ่มออกซิเจน เพิ่มให้มันรากเดินก่อนนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับปรุงนิดนึง แถวหนึ่งนะครับลองเราหยอดเมล็ดไปแล้วประมาณ สิบห้า วันนะครับ เรายังไม่ทำการดูแลยังไม่ใส่ปุ๋ยลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงแม้เราจะรดน้ำอย่างดีเท่าไหร่ ต้นมันก็ไม่ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการแถวนี้นะครับ ถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวพรวนดินกบนะครับ โอเคครับทำการพรวนดินใส่ปุ๋ยกบโคนเรียบร้อยนะครับ ขอให้ต้นงอกงามนะครับ เห็นไหมครับต้นมันจะใบเหลืองซีดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าไม่ได้พรวนดินไม่ได้กบโคนนะครับ เพราะว่ารากมันจะไม่เดินนะครับ แล้วเราค่อยมาดูผลลัพธ์กันอาทิตย์หน้านะครับ หลังจากเราทำเสร็จไปแล้วครับ ส่วนแถวนี้ก็กำลังจะได้ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มาดูลักษณะของลูกเหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราอธิบายไปนะครับ ว่าเมื่อไหร่ฟักทองแก่นะครับ เราจะทบทวนอีกครั้งนะครับหนึ่งนับอายุนะครับ สายพันธุ์ของเราก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง วันนะครับ ข้อที่สองดูผิวนะครับ ผิวคล้ายๆหนังจระเข้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันที่สามก็คือดูตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มมีแป้งอันนี้กำลังเริ่มเป็นนะครับ ยังไม่แก่นะครับได้สี่ก็หยิกนะครับ หยิกไม่เข้า อันนี้ก็ยังหยิกเข้าอยู่ครับ ยังเป็นรอยอยู่ครับ แปลว่ายังไม่แก่นะครับ อีกประมาณเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาเก็บนะครับ อันนี้คือบรรยากาศฟักทองที่เรากำลังจะเก็บแล้วนะครับ หลังจากเราไปดูงานที่สวนส้มโอริมโขงนะครับ เราก็นำมาปลูกที่สวนของเรานะครับ ก็ใบกำลังแตกสวยงามเลยนะครับต้นนี้ครับ ส่วนส้มโอของเราเราก็เจอศัตรูที่สำคัญแล้วนะครับ ก็คือหนอนชาเขียวโออิชิครับ หรือบ้งกะเลนนะครับ บ้านผมเรียกว่าบ้งกะเลนครับ อันนี้นะครับ กินใบจนเหี้ยนเลยนะครับ กินใบส้มโอของเรานะครับ เดี๋ยวจะมาทำการอ่าอะไรดีเหรอครับทำลายมันดีกว่านะครับเนาะโอเคครับอโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ ลูกนะ เกิดมาอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอโทษนะลูกอึ๊บโอ้ยลูกจะมากิน พอแล้วลูกเอ้ยปิดท้ายกันที่ข้าวโพดเพียวไว้นะครับข้าวโพดทานสดนะครับหลังจากเราพรวนดินใส่ปุ๋ยเดินชมสวนบรรยากาศสบายๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับ เรามาหาอะไรกินกันสดๆดีกว่านะครับ ดูนะครับสวนข้าวโพดของเราน่าจะมีฝักเริ่มแก่แล้วนะครับ ปีรอบนี้อากาศมันร้อนมากเลยนะครับ ต้นฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ เราหิวแล้วเรามาหากินดีกว่านะครับ ครับฝักนี้ก็น่าจะเริ่มได้ทานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แก่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าวันนี้เราเหนื่อยมากเราหิวมาก ขอกินหน่อยนะครับหักกันกินกันสดๆเลยนะครับ ฝักข้าวโพดเพียวไว้ของเรานะครับ รุ่นนี้ฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เราก็มากินเองกันดีกว่านะครับ ก็ดูแก่แล้วนะครับ ก็มีฟันหลอบ้างเล็กน้อยนะครับ เรียงตัวก็เกือบสวยงามนะครับ ฝักนี้นะครับ รุ่นนี้ได้ฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราผสมเกสรเองก็ผลลัพธ์ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะติดเกือบทุกฝักนะครับ ถ้าเราผสมเกสรนะครับ จะไม่ค่อยมีฟันหลอเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติรุ่นนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับคือ ข้าวโพดเพียวไว้ของเราแล้วเรามาทานกันสดๆเลยนะครับ อืม อืม หวานมากเลยนะครับ สุดยอดเลยรสชาติ ใครอยากมากินก็มาเยี่ยมชมสวนได้เลยนะครับ ชิมฟรีครับชิมฟรีครับ แค่คุณกดติดตามช่องหมอเก่ง Channel มาเลยครับ ชิมฟรีถึงสวนนะครับ อือหือ อือหือ อร่อยเชียวเลยนะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่านครับ เชิญที่สวนหมอเก่ง Channel ได้เลยนะครับ